สวัสดีนะครับ พี่น้องที่กำลังไลฟ์สด ชมไลฟ์สดจากสื่อมวลชนสังฆมณฑลจันทบุรีครับ เดี๋ยวผมมาเซจอนครับ ตอนนี้เราก็อยู่ใน วันโมทนาคุณพระเมตตาประจำปี 2023 นะครับผมณวัดพระตรีภาพพัทยาชลบุรีนะครับผมในวันนี้ก็มี หัวข้อต่างๆในการพูดในช่วงที่ผ่านมานะครับผมหัวข้อแรกที่พูดนะครับผม หัวข้อพระเมตตาในพระคัมภีร์นะครับ ซึ่งคุณพ่อที่เป็นคนพูดบรรยายนะก็คือคุณพ่อเอนกนามวงษ์นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับคุณพ่อนะครับ ก็เลยอยากให้คุณพ่อเนี่ยได้พูดถึงประเด็นสำคัญนะครับ ในพระเมตตาในพระคัมภีร์ครับคุณพ่อครับ
ครับก็สวัสดีทุกท่านนะครับ พระสันตะปาปานักบุญจอห์นปอนที่สองและพระสันตะปาเบเนดิกต์ได้กล่าวไว้ว่า พระเมตตาของพระเป็นเจ้าไม่ใช่เรื่องใหม่ แต่ว่าพระเมตตาของพระเป็นเจ้านั้นอยู่ในประวัติศาสตร์แห่งความรอด นะครับโดยเริ่มตั้งแต่หนังสือปฐมกาลจนกระทั่งถึงวิวรณ์ และในวันนี้ พระเมตตาของพระเป็นเจ้านะครับได้นำเสนอนะครับเรื่องของคนตาบอดที่เมืองเยริโค นะครับคนตาบอดที่เมืองเยริโค ซึ่งพระวรสารวันนี้ พระวาจาของพระเป็นเจ้า ที่เกี่ยวกับคนตาบอดที่เมืองเยริโค เป็นการสรุปความสัมพันธ์ และการสอนระหว่างพระเยซูเจ้ากับบรรดาคลาสาวก พระเยซูเจ้าต้องการให้อัครสาวกนั้นยอมรับในหนทางแห่งไม้กางเขน โดยการไว้วางใจในพระองค์ถ้าเกิดเขายอมรับในความหนทางแห่งไม้กางเขน และไว้ใจในพระเป็นเจ้าเป็นเหมือนกับเด็กเล็กๆที่มีความสุภาพทุกสิ่งทุกอย่าง ที่จะขึ้นอยู่กับพระเป็นเจ้าพระเยซูเจ้าก็จะนำเขาไปสู่ หนทางแห่งความรอดและนี่คือ ลักษณะของคนตาบอดที่เมืองเยริโคซึ่งคนตาบอดก็เหมือนกับอัครสาวกที่กำลังไม่เข้าใจในความเชื่อในสิ่งที่พระเยซูเจ้าทรงสอนแต่ถ้าเกิดว่าไว้ใจในพระเป็นเจ้าความเชื่อของเขาจะได้รับการเติมเต็มและ จะได้รับการสอนและนำไปสู่ ความรอดที่พระเป็นเจ้าได้สอนกับเราไว้
ครับผมก็ขอขอบคุณคุณพ่อนะครับที่ได้พูดถึงประเด็นสำคัญนะครับ เกี่ยวกับพระคัมภีร์ในพระเมตตาขอขอบคุณคุณพ่อครับ สวัสดีครับ